สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะ มาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้คุณแม่สองคนแม่ลูกนะคะพาเข้าครัวมาทำเมนูหมูย่างกันค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้หมูย่างกินกับข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเราจะมาหมักกันวิธีหมักก็มีไม่ยากค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คุณแม่ก็หมักหั่นหมูมานะคะแล้วก็มาหมักหมูอันนี้คุณแม่หมักมาแล้วใส่ตู้เย็นมาแล้วนะคะใส่ตู้เย็นมาแล้วเสียบแบบนี้เรียกว่าเสียบแบบพวงค่ะ เป็นหมูพวงนะคะเป็นหมูพวงแบบนี้เสียบไม้เป็นหมูพวงหมักด้วยใบไทม์ค่ะแล้วก็ ลูกผักชีด้วยนะคะท่านผู้ชมใบไทม์ใส่ใบไทม์ไปแล้วก็ลูกผักชีแล้วก็ใช้นมแอลมอนด์ค่ะสูตรนี้สูตรเพื่อสุขภาพนะคะหมูหมักเพื่อสุขภาพของคุณแม่ในวันนี้สูตรเด็ดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอร่อยแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมใช้นมแอลมอนด์นะคะใส่ใบไทม์แล้วก็ใส่พริกไทยเม็ดนะคะพริกไทยดำเม็ดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็นมแอลมอนด์เข้าไปนะคะรสชาติอร่อยแน่นอนเลยค่ะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าของเราก็จะมีข้าวคั่วมีพริกป่นนะคะคุณแม่จะใช้น้ำผึ้งค่ะวันนี้ไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะไม่ใช้น้ำตาลปี๊บทั้งสิ้นแต่ว่าจะใช้น้ำผึ้งจากรังสดๆเลยค่ะท่านผู้ชมน้ำผึ้งจากขวดอันนี้เลยค่ะนะคะแทน น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายเลยค่ะวันนี้เราจะไม่ใช้เลยค่ะน้ำตาลทรายนะคะในน้ำแจ่วของเราจะมีน้ำผึ้งเป็นส่วนประกอบแล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะมีน้ำปลาร้าของแม่ทองนาคนะคะของแม่ทองนาคเพชรบุรีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีมะนาวมีผักชีนะแค่นี้ไม่ยากน้ำจิ้มแจ่วส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นอยู่แล้วอันนี้หมักใบไทม์ของคุณแม่นะคะวันนี้ก็หมักประมาณ1ชั่วโมงคุณแม่เกาออกมานะคะให้ท่านผู้ชมดูจากนั้นเดี๋ยว คุณแม่ก็จะพาท่านผู้ชมไปย่างกันนะคะไปย่างคุณแม่ก็จะพามาย่างออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ประมาณนี้คุณแม่ลองไปย่างมาแล้ว4ไม้นะคะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปย่างต่ออีกนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะท่านผู้ชมอันนี้เอาไว้ก่อนพักเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันแล้วก็มีหมูหมักใบไทม์นมแอลมอนด์นะคะท่านผู้ชมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆคุณแม่ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะท่านผู้ชมนี่คุณแม่ใส่กระติกไว้เลยนี่แบบนี้นะคะนึ่งใส่กระติกร้อนๆไว้เลยนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยคุณแม่หุงข้าวเหนียวร้อนๆแล้วใส่กระติกปิดไว้เพื่อ ให้อุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้เป็นข้าวเหนียวของคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราจะทานกับข้าวเหนียวหรือว่ากินกับข้าวเหนียวนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปย่างต่อกันอีกค่ะท่านผู้ชม จากนั้นเราก็นำหมูมาย่างในเตาถ่านนะคะท่านผู้ชมคะเตาถ่านของเรานะคะเมื่อกี้คุณแม่ก็ลองย่างไปแล้วนะ4ไม้อันนี้ย่างอีก4ไม้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปกินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วปลาร้ากันค่ะโดยใช้น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเดือน6เหรอเดือนนี้เดือนอะไรล่ะเดือน6ใช่ไหมเดือน6หรือเดือน8นะคะเป็นน้ำผึ้งจากรังตีมาจากรังเลยค่ะจากต้นไม้เลยค่ะเอามาใส่ขวดไว้นะคะหอมฉุยเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ย่างเสร็จก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปท่านผู้ชมไปกินพร้อมกับเราเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะท่านผู้ชม น้ำจิ้มสูตรปลาร้าค่ะ ก็เทน้ำปลาร้าลงไป นิดหนึ่ง จากนั้นก็ ใส่พริกป่น ก็ใส่พริกป่นไปนะคะพริกป่นอย่างดีเลยค่ะท่านผู้ชม เผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะคะคุณแม่ก็จะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป ก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ แม่จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลค่ะท่านผู้ชม1ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวลงไปนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้มะนาวต้นคุณแม่นะคะ ดกมากเลยค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยตามใจชอบเลยค่ะคุณแม่ก็จะใส่โอ้ยโทษ ใส่ลงไปสาม ซี่ก่อนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็คนค่ะ ก็จะใส่ ข้าวคั่วค่ะ ท่านผู้ชม ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ แล้วแต่หอมแดงก็ได้นะคะท่านผู้ชมใครชอบหอมแดงก็ใส่หอมแดงลงไป ก็จะน่ากินค่ะแล้วก็ ใส่ใบผักชีลงไปหน่อยค่ะท่านผู้ชม ใบผักชีนิดหนึ่งก็เป็นอันว่าเสร็จโอเคแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้น้ำจิ้มของคุณแม่ค่ะสูตรเด็ดนะคะท่านผู้ชม ใช้น้ำผึ้งค่ะท่านผู้ชมเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แม่ปิดฝาพริกก่อน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ปิดฝาก่อนเดี๋ยวหกน้ำผึ้ง นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะท่านผู้ชมนี่ จามเลยค่ะ เดี๋ยวนะขอค่ะเก็บก่อน อันนี้ ตั้งให้ดีก่อนค่ะท่านผู้ชม ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวก็หมูย่างข้าวเหนียวหมูย่างสูตรอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยทำนะคะใช้นมแอลมอนด์นะคะท่านผู้ชมมีนมแอลมอนด์นะคะนมจืดแอลมอนด์ก็ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ใบไทม์ลงไปด้วยนะคะแล้วก็ใส่ลูกผักชีแล้วก็สามเกลอนะคะจะหมักประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงถ้าอยากให้เขานิ่มมากก็ หมักไว้นานๆนะคะท่านผู้ชมแล้วจากนั้นคุณแม่ก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะน้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะคะกินกับข้าวเหนียวค่ะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะกินกับข้าวเหนียวแบบนี้เลยค่ะร้อนๆแบบนี้เลยนะคะคุณแม่ก็ใช้วิธีการนึ่งจาก หุงจากหม้อหุงข้าวค่ะท่านผู้ชมคุณแม่ไม่มีกระติบนะคะคุณแม่ก็ใช้กระติกแทนค่ะท่านผู้ชมค่ะใส่ได้เช่นกันนะคะแล้วก็เก็บความร้อนได้ดีด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแม่ก็จะมีหมูย่างข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่วสูตรน้ำจิ้มแจ่วสูตรใส่น้ำผึ้งนะคะสูตรเพื่อสุขภาพของเรานะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you?